สวัสดีครับวันนี้ผมเซลสีมานำเสนอ Suzuki Swift GL ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ค่างวดเบาๆ สี่พันหกร้อย ได้ปีรถปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมดูเลขไมล์กันเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุม ปุ่มเล่นเพลงอะไรได้ที่พวงมาลัยได้เลยครับผม ในส่วนของเบาะหลังไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังก็ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ คันนี้เป็นตัวห้าประตูครับผม อ่าเป็นตัวห้าประตูอ่า สะอาดสะอ้านมีไฟที่เก๋งท้ายส่องเพื่อเก็บของได้นะครับผมอ่าสำหรับคันนี้พิเศษครับสวยๆได้ สเกิร์ตรอบคันครับผมได้สเกิร์ตรอบคันแดงตัดดำตัดแดงครับผมได้สเกิร์ตรอบคันอ่ามีท่ออันนี้เป็นท่อแต่งเพื่อสวยงามครับผมเป็นตัวชุดแต่งของสเกิร์ตครับผมอ่าสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมติดต่อผมได้ใครเห็นคลิปนี้ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผมอ่าสำหรับซูซูกิใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม